สวัสดีค่ะ Mama Haga ค่ะ เช้านี้ส่งเด็กๆไปโรงเรียนกันหมดแล้วนะคะ ชวนแวะเข้ามาในสวนกันนะคะ มาอัปเดตต้นเลมอนกันค่ะ นี่น้องๆเลมอนเหลืองกันแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีความเขียวๆปนอยู่บ้างนะคะ มาม่าลองหาอ่านดูแล้วนะ เขาบอกว่าต้องให้เหลืองทั้งหมดทั้งผลเลยนะคะ ถึงจะเก็บได้ เลมอนต้นนี้ปลูกมาประมาณสามปีกว่านะคะ กว่าจะติดลูกนะ เพิ่งจะติดลูกปีนี้เป็นปีแรกเลยนะคะ จำได้ว่าเริ่มติดลูกประมาณเดือนพฤษภานะคะ แล้วก็นั่งมองมาทุกวันนะ กว่าจะค่อยๆโต กว่าจะค่อยๆเหลือง กว่าจะได้เก็บกินนะคะ ผ่านไปแปดเดือนกว่าจ้า <laughs> ยาวนานมากการปลูกเลมอน วันนี้มาม่ามีนัดออกไปข้างนอกนะคะ เดี๋ยวจะรีบกลับเข้าครัวไปเตรียมอาหารเย็นเอาไว้ก่อนดีกว่าค่ะ ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะกลับกี่โมงนะคะ ก็เลยจะเตรียมมื้อเย็นไว้ก่อนนะคะ คิดว่าจะทำสเต็กหมูไว้ให้ป๊าป๊ากับเด็กๆค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวจะซับน้ำออกจากชิ้นหมูให้แห้งๆนิดนึงนะคะ จะหั่นชิ้นหมูด้านหนึ่งให้แยกๆแบบนี้นะคะ เวลาเราเอาลงทอดในกระทะมันก็จะแบนราบนะคะ ไม่กระดกขึ้นมา แล้วก็สุกง่ายขึ้นด้วยค่ะ จริงๆอาหารเย็นวันนี้นี่มาม่าเตรียมตัวเทไว้แล้วนะคะ เรียบร้อย บอกพ่อลูกให้หากินกันเอาเองแล้วนะ แต่ว่าพอดีน้องที่นัดกันไว้ส่งข้อความมาบอกว่าติดงานด่วนช่วงเช้านะคะ ขอเลื่อนนัดเป็นช่วงบ่ายได้ไหม ก็เลยโอเค มีเวลาก็เลยเตรียมอาหารเย็นไว้ให้สักหน่อยนะคะ หั่นเสร็จแล้วก็จะโรยเกลือพริกไทยเอาไว้ให้ทั่วๆทั้งสองด้านนะคะ เสร็จแล้วก็จะราดน้ำมันมะกอกแล้วก็พักเอาไว้ก่อนนะคะ อันนี้ได้เคล็ดลับมาจากตอนที่ไปเที่ยวฟูจิแล้วก็พักที่เพนชั่นนะคะ เจ้าของบ้านเขาทำสเต็กหมูให้กินนะ แล้วเนื้อหมูมันนิ่มมาก ก็เลยถามเขานะคะว่าทำยังไง เขาก็เลยบอกว่าให้ราดน้ำมันมะกอกแล้วก็วางทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงนะคะ ให้เนื้อหมูมันหายเย็นแล้วก็ค่อยเอาลงย่างนะคะ ระหว่างที่เราพักเนื้อสเต็กไว้นะ เราก็จะมาหั่นแครอทกับมันฝรั่งเตรียมไว้ค่ะ เดี๋ยวมาม่าจะต้มแล้วก็เอาไว้ให้กินกับสเต็กนะคะ วันนี้มาม่ามีนัดกับน้องคนไทยนะคะ ซึ่งเพิ่งรู้ว่าอยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะ มีเวลาก็เลยนัดเจอกันนะคะ แล้วแอบตื่นเต้นนิดนึง เพราะว่าน้องเขามีลูกเล็กๆด้วยนะคะ มีเบบีหนึ่งคน แล้วก็มีอีกคนนึงประมาณสองขวบกว่านะคะ แอบตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าห่างหายจากเด็กวัยจิ๋วไปนานมาก เพื่อนๆที่เจอกันอยู่บ่อยๆลูกก็โตๆกันไปหมดแล้วนะคะ รุ่นราวคราวเดียวกันกับลูกเรานะ เด็กจิ๋วๆนี่คือไม่ได้เล่นด้วยมานานมาก เพราะว่าลูกคนญี่ปุ่นทั่วๆไปเราก็ไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าจะไปเล่นกับเขาได้นะ วันนี้ก็เลยแอบตื่นเต้นนิดนึงที่จะได้เล่นกับเด็กจิ๋วๆนะคะ แต่ว่าน้องก็จะเล่นกับเราหรือเปล่าเนี่ยต้องรอลุ้นกัน ต้มน้ำใส่เกลือนะคะ แล้วก็เอาแครอทลงไปต้มก่อน ระหว่างต้มแครอทก็มาย่างสเต็กกันต่อค่ะ ย่างแป๊บเดียวนะคะ ประมาณสองนาทีแล้วก็กลับด้านค่ะ เราหั่นไว้แบบนี้หมูก็สุกง่ายขึ้นด้วยนะ ไม่ต้องย่างนานค่ะ เหลืองสองด้านเราก็เอาขึ้นเลยค่ะ ทิ้งไว้นานแล้วเนื้อมันจะแข็งนะ กินกันสามคนก็จะทำเอาไว้ให้ห้าชิ้นนะคะ มิลินก็ไม่ได้กินเยอะเท่าไหร่นะ มิลินอาจจะกินหนึ่งชิ้นกับอีกนิดหน่อยค่ะ ต้มแครอทไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะใส่มันฝรั่งลงไปต้มด้วยกันค่ะ ระหว่างนี้เรามาทำซอสสเต็กต่อนะ ใส่กระเทียมลงไปผัดให้มันพอหอมๆนะคะ ส่วนซอสจะทำง่ายๆนะคะ มาม่ามีซอสสปาเกตตี้ที่ทำเอาไว้วันก่อนนู้นเหลืออยู่นะ ก็เลยเอามาเปลี่ยนเป็นซอสสเต็กค่ะ เติมวูสเตอร์ซอสลงไป แล้วก็เติมไวน์แดงนะคะ แล้วก็คนๆให้เข้ากัน ซอสเสร็จแล้วก็เอามาราดบนสเต็กไว้เลยนะคะ ง่ายๆแบบนี้แหละ อาหารวันแม่จะหนีเที่ยวนะ โรยใบไทม์แห้งให้มีความหอมๆขึ้นมานิดนึงนะคะ เสร็จแล้วสเต็กหมูซอสมะเขือเทศนะคะ มาดูแครอทกับมันฝรั่งที่เราต้มไว้นะ เกือบลืมเนี่ย น้ำแห้งแล้วนะคะ ก็จะ คนๆให้น้ำมันแห้งไปเลยนะคะ คนไปจนเนื้อมันฝรั่งมันยุ่ยๆออกมาแบบนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ตักใส่ชามเอาไว้เลย เสร็จแล้วก็จะโรยพริกไทยนิดนึงนะคะ อันนี้มันจะมีความเค็มๆอยู่แล้วนะ เพราะว่าเมื่อกี้น้ำที่เราต้มเราใส่เกลือไปแล้วนะคะ ผักก็จะมีบรอกโคลีอีกอย่างหนึ่งนะคะ หม่าม้าลวกเอาไว้แล้วตั้งแต่เมื่อคืน แล้วก็นี่ค่ะ อิตาเลียนพาสลีย์นะ ปลูกเอาไว้ในสวนนะคะ นานๆจะได้เด็ดมาใช้สักทีหนึ่ง ออกไปเก็บมาเมื่อกี้ เสร็จแล้วนะคะ อาหารเย็นพ่อลูก เดี๋ยวเวลาจะกินตอนเย็นก็จะให้อุ่นพอร้อนๆนิดนึงนะคะ ไม่ต้องอุ่นนานนะ เดี๋ยวมันจะแข็งนะคะ ไปเราก็ใกล้เวลาจะต้องออกจากบ้านแล้วค่ะ ไปเตรียมตัวกันดีกว่า นี่หม่าม้ามีนมเมจิอยู่นะคะ มีสองสีสองสูตรนะ เข้ากับอายุของน้องๆที่หม่าม้าจะไปเจอวันนี้เลยนะคะ เลยได้เอานมไปเป็นของฝากให้เด็กๆพอดีเลยค่ะ เตรียมของเสร็จแล้วปะไปกันเลยค่ะ วันนี้ขึ้นรถไฟมานะคะ เพราะว่าดูจากแผนที่แล้วขึ้นรถไฟน่าจะสะดวกกว่าค่ะ ขับรถมามันใช้เวลานานกว่าด้วยนะ แอบกลัวจะหลงด้วย ถึงแล้วนะคะ สถานีใหญ่มาก แอบตกใจนิดนึง
สถานีใหญ่มาก ก็คิดอยู่ว่าน่าจะเป็นสถานีใหญ่ แต่ว่าไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้
เจอกันแล้วค่ะ นี่มีหนุ่มน้อยเด็ดดอกไม้มาฝากด้วย น่ารักมาก นี่ก็เกือบเกือบบ่ายสองโมงแล้วนะคะ ยังไม่ได้กินข้าวกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราแวะกินอาหารไทยกันก่อนนะคะ วันนี้มาม่าสั่งผัดไทยนะคะ สีสันดูน่าจะเข้มข้นนะ แล้วก็นี่ปอเปี๊ยะทอดค่ะ เด็กจิ๋วประท้วงแล้วค่ะ หิวนมแล้ว นี่ที่เอานมมาฝากนี่คือถูกต้องมากเลยนะคะ เพราะว่าน้องบอกว่าเด็กๆกินนมเมจินี้อยู่พอดีเลยค่ะ คุณแม่ลูกเล็กถูกใจสิ่งนี้นะ นม Meijihohoemirakurakucube นะคะ ไม่ต้องตักไม่ต้องตวงนมมาจากบ้านนะ ชงง่ายสะดวกมากนะคะ แค่จับที่ซองแล้วก็เทก้อนนมลงไป เสร็จแล้วก็เทน้ำร้อนตามไปค่ะ นมหนึ่งก้อนต่อน้ำร้อน สี่สิบมิลลิลิตร นะ เสร็จแล้วก็เขย่าเขย่าแป๊บเดียวก็ละลายเข้ากันแล้วค่ะ ทันใจไวจิ๋ว
สบายใจแล้ว เงียบเลย
เห็นน้องกินนมแล้วพี่ก็อยากกินบ้างนะคะ ของพี่โตก็จะเป็นนม Meijistep รัคุรัคุคิวบุนะคะ กล่องสีชมพูนี่สำหรับเด็กอายุหนึ่งขวบถึงสามขวบค่ะ สะดวกแค่ไหนคิดดู มือหนึ่งอุ้มลูกคนเล็ก อีกมือหนึ่งชงนมให้ลูกคนโตนะคะ ความวุ่นวายนี้ดีที่เป็นนมก้อนนะคะ ถ้าเป็นนมผงคงจะหกกระจายเต็มโต๊ะไปแล้วจ้า
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
จะชงนมที่ข้างนอกหรือว่าชงที่บ้านก็สะดวกเหมือนกันนะคะ ในหนึ่งซองจะมีนมห้าก้อนนะคะ จับที่ซองแล้วก็เทก้อนนมลงไปนะ มือไม่ต้องสัมผัสก้อนนมโดยตรงนะคะ สะอาดสะดวกไม่มีนมหกเลอะเทอะด้วยนะคะ นมหนึ่งก้อนต่อน้ำร้อน สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ เติมน้ำร้อนลงไปแล้วก็เขย่าแป๊บหนึ่งก็ละลายแล้วค่ะ แค่นี้เองเสร็จแล้วค่ะ ชงง่ายๆทันใจวัยจิ๋ว นม Meijihohoemirakurakucube กล่องสีเหลืองนี้เหมาะกับน้องๆอายุ ศูนย์ถึงหนึ่ง ปีนะคะ สารอาหารคุณค่าทางโภชนาการจัดมาครบถ้วนตามวัยที่น้องๆต้องการนะคะ ทั้ง ดี เอช เอ เอ อาร์ เอ ตอนนี้ปรับสูตรใหม่เพิ่ม บิฟิโดแบคทีเรียมด้วยค่ะ ส่วนนม Meijistep รัคุรัคุคิวบุกล่องสีชมพูนี้จะเหมาะสำหรับน้องๆอายุ หนึ่งถึงสาม ขวบนะคะ นอกจากจะชงง่ายใช้ง่ายแล้วก็ยังสะดวกมากด้วยนะคะ ไม่ต้องมาคอยตักตวงนมนะ แค่หยิบซองนมใส่กระเป๋าก็พร้อมจะพาน้องๆออกจากบ้านแล้วค่ะ ใครมาญี่ปุ่นหาซื้อได้ตามร้านขายของเด็กหรือร้านขายยาทั่วไปเลยนะคะ กินข้าวกินนมกันอิ่มแล้วนะคะ ก็เลยพาเด็กๆมาเดินเล่นวิ่งเล่นที่สวนกันต่อค่ะ น้องพาขับรถมาที่สวนที่มีทะเลสาบด้วยนะคะ ที่ญี่ปุ่นเขาจะดีอย่างนะ เขาจะมีสวนใหญ่ๆให้เราสามารถเข้าถึงได้ในทุกที่ทุกอำเภอเลยนะคะ คนมีลูกเล็กๆก็คือพาลูกมาวิ่งเล่นเดินเล่นกันได้ทุกวันเลยสบายมาก ตอนนี้ยังไม่สี่โมงเย็นเลยนะคะ พระอาทิตย์ก็ทำท่าจะตกแล้วนะ หน้าหนาวคือมืดเร็วมาก ทำอะไรต้องแข่งกับเวลานะคะ
ดูปลาเหรอ อ่ะจับมือไว้นะ เดี๋ยวตก จับมือพี่เปิ้ลไว้ก่อน เป็นพี่เปิ้ลเฉย ไหนปลาไม่มีเลยมีแต่เป็ดน่ะ
ดู รถไฟ
โอ้รถไฟจริงด้วย
Train รถไฟ
อืม
รถไฟ
รถไฟ รถไฟไปไหนนะ ป่ะ เดินไหมครับ
ปลา
ดูปลา
ปลาปลา ปลาปลาปลา ไว้นะ
หืม ปลามันไม่มาตรงนี้เลยพี่เค มีแต่เป็ด
แต่แต่ถ้าพี่เป็นอุ้ม
ให้พี่เปิ้ลอุ้ม
แต่เขาเป็นพี่อุ้ม
ให้พี่เปิ้ลอุ้มเหรอ มา หนึ่ง สอง สาม โอ้ย กี่กิโล กี่กิโล พี่เค พี่เคกี่กิโล หนักกี่กิโล รู้ไหม ไม่รู้ ยิ้มหน่อย ยิ้ม <laughs> พี่เค หนึ่ง สอง สาม นี่มองนี่หนึ่ง สอง สาม ว่าทำไมถึงไม่เห็นพี่
ตัวนี้อันใหญ่
ตัวใหญ่นะ ไม่มีสีขาวเยี่ยมเลย พร้อมยัง
มาจับพี่เชไม่ได้
หืม
ค่ะจับพี่เคไม่ได้นะครับ
แม่
ไหนชี้ดูซิรถไฟอยู่ทางไหน ไหนอยู่ไหนครับ
ชื่อเป็ดตาตาปะ
หนีบเด็กไว้ก่อน พัก พักแป๊บนึง
วันนี้ขึ้นเรือเป็ดตาตามา
วันนี้เหรอ
ขึ้นเรือเป็ด
เรือเป็ด เรือเป็ดเขาคงปิดแล้วล่ะ มันมืดแล้วอ่ะพี่เค หนีบไว้ก่อน
จะขึ้น
เดี๋ยวพี่เควิ่งหนีลงน้ำ
มีเด็กจิ๋วประท้วงจะกินนมอีกแล้วครับ
อืม เดี๋ยวคุณแม่ช่วยจับ
เอาเลยน้องหิวแล้วเนี่ย
จะปล่อย
จะปล่อยโอเคทำเองเลยค่ะ
น้ำเป็ดขนม
ได้นมพี่เคก็มีนะอ่ะทีนี้ก็
จะ
ก็ใส่ต่อจนครบสองร้อย ละลายง่าย
อืม
เริ่มจะมืดแล้วนะคะตอนนี้หนาวด้วย เลยคิดว่าจะพาน้องเรนเข้าไปกินนมในคาเฟ่ดีกว่านะคะ คนอื่นก็จะได้หาอะไรร้อนๆกินกันด้วยค่ะ มีคาเฟ่น่ารักน่ารักอยู่ในสวนพอดีเลย
ไปเข้าเลยครับ น่ารักจังเลย
อยากเปิ เนี่ยเลี้ยงง่ายจริงเอานอนก็นอนง่ายไม่ร้องเลย
เลี้ยงง่ายมาก ลูกพี่ไม่เคยมีเวอร์ชั่นแบบอยู่ในรถเข็นเฉยๆ
แล้วก็เหมือนน่าจะเหมือนพี่เค พี่เคก็ไม่ได้เลี้ยงยากแต่ว่าไม่ไม่ไม่นิ่งไม่นิ่งเท่าเลน
<laughs> เหมือนแทบจะต้องอยู่ในเป้ถ้าเกิดแบบอย่างนั้นอะเออ
อืม
ลูกคนอื่นมักเลี้ยงง่ายเสมอ <laughs> ตามพี่เคไปตามที่เพจอันนี้นะครับ พี่เคครับ พี่เคครับ
อันนี้เปรี้ยว
ใช่ อันนี้มีเลมอนเปรี้ยว
พี่จีดูสิดูสิ
หืม
หรือว่าเปรี้ยวเปล่า
พี่เค ลองชิมดูซิว่าเปรี้ยวเปล่าอ่ะ ออกจากคาเฟ่มาน้องบอกว่าจะพาไปดู light up โมมิจิที่ศาลเจ้าไม่ไกลจากสวนนะคะ ตอนแรกมามาก็แบบเฮ้ยไม่เอาไม่เอามันแบบมืดแล้วอะไรเงี้ยรีบพาลูกกลับบ้านอาบน้ำกินข้าวนอนเถอะอะไรเงี้ย ตกลงน้องบอกว่าพี่นี่มันเพิ่งห้าโมงเย็นปกติหนูยังไม่ได้ไปรับลูกที่ nurse เลย <laughs> เอา หน้าหนาวมันมักจะเป็นแบบนี้นะคะ คือแบบนึกว่ากลับบ้านดึกตลอดเวลาทำอะไรก็ต้องแบบรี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 บนะ ตลกมาก โมมิจิก็ร่วงไปเยอะแล้วนะคะ ยังเหลืออยู่แค่บางต้นนะ น้องบอกว่ามาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่คือยังแดงสวยทั้งแถวเลยนะคะ เห็นน้องยุ่งๆกับลูกเล็กสองคนแบบนี้เราก็แบบ อืม เข้าใจ ความวุ่นวายนี้ที่ฉันเคยผ่านมาแล้ว มามานี่ไม่ได้เข็นรถเข็นเด็กมานานมากแล้วนะคะ น่าจะมีสิบปีอัพอะ วันนี้ได้ทำอะไรหลายอย่างที่แบบเหมือนย้อนกลับไปสมัยลูกยังเล็กอยู่เลยนะคะ รู้สึกเหมือนได้ fulfill อะไรบางอย่าง ซาฮารา คาซาฮารา
โมมิจิต้นข้างในสุดนี่คือแบบสวยมาก แกรนมาก ดูสิคะทุกคน สวยเนาะ วันนี้ได้อยู่กับเด็กๆหนึ่งวันเหมือนได้เติมพลังเบบีเลยนะคะทุกคน รู้สึกแบบปลุก energy ในตัวคุณสุด ขอบคุณพี่เค น้องเรน แล้วก็คุณแม่มากๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ ที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เช้าเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ